คันนี้โมเดลไม่ใช่ Brio ตัวเก่านะครับ ไฟหน้าเป็นตัวใหม่ครับ กระจังหน้าสีดำใหญ่ๆแบบนี้ฮะ ไฟหน้าเป็นรูปหยดน้ำมนๆสวยๆแบบนี้ครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตแนวสปอร์ต อันนี้สเกิร์ตตกแต่งจากโรงงานเจ้าของเก่าเขาติดล้อแม็กให้แล้วชุดหนึ่ง Honda Brio เป็นรถที่ประหยัดพลังงานมากอีกหนึ่งคัน แล้วขับขี่ง่ายมากๆอีกหนึ่งคัน เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีมาพร้อมกับตัวถังที่กระทัดรัดหน้าสั้นหลังสั้น การเปิดท้ายรถ Honda Brio ครับ มีเป็นโช้คมานะครับ ก็ดูแล้วก็โมเดิร์นดีฝาท้ายมีกระจกครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ห้องเก็บสัมภาระของเขาไม่กว้างแต่ลึกดูความสวยงามครับพี่กำมะหยี่ใหม่ๆเลยฮะ และน็อตนะครับพี่น็อตไม่เคยไขอะสภาพสวยๆครับรอยอาร์คเดิมๆแต่ฝุ่นอยู่ครบลูกค้าใหม่มาก พี่ดูดิ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยครับพี่ครับ เลขไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันโลครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction และภายในใหม่มาก ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับ อายุรถ ห้า ปีแล้วลูกค้า วันนี้ผมจะรับประกันเจ้ารถคันนี้ หนึ่ง ปีเครื่องเกียร์กล่องระยะทางไม่เกิน หนึ่งหมื่น กิโลเมตร พี่คิดดูว่ารถพักสวยไม่สวย ถ้ารถไม่สวยจริง ผมจะกล้ารับประกันแบบนี้ไหม พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขีดคาดครับ อ่าสามเจ็ดเก้าเอาไปเท่านี้ครับสามห้าเก้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท พอหรือยัง วันนี้ใครจะซื้อรถผมต้องถูกที่สุด วันนี้ผมจะขายสามสามเก้าเป็นไง รถกี่รอบเนี่ยสามสามเก้าเอาไปถูกที่สุดในโลกใบนี้แล้ว